ตาโบ๋ อย่ามองตาเขานาน เดี๋ยวเขาจะตามกลับมา เด็ก ๆ ในหมู่บ้านเล็กแห่งหนึ่งถูกสอนว่า อย่าจ้องไปในความมืดนานเกินไป เพราะอาจจะเจอ “ตาโบ๋” วิญญาณของชายตาบอดที่ตายอย่างน่าสังเวชในกระท่อมร้างท้ายหมู่บ้าน เล่าว่าสมัยก่อน ตาโบ๋เป็นชายแก่สติไม่ดี ถูกลูกหลานทิ้งไว้ตามลำพัง จนวันหนึ่งเกิดไฟไหม้กระท่อมทั้งหลัง ไม่มีใครช่วยเขาได้ทัน เมื่อชาวบ้านพบศพก็พบแต่ร่างดำไหม้เกรียม และเบ้าตาที่ว่างเปล่า หลังจากวันนั้น เวลากลางคืน เด็กคนไหนแอบออกมาเล่นซ่อนแอบ มักจะพูดถึงลุงแก่ ๆ ที่ไม่มีตา ยืนยิ้มให้ในเงามืด บางครั้งเด็กยังพูดว่า ลุงคนนั้นขอให้เขายืมตาไปดูโลกอีกครั้ง และเช้าวันรุ่งขึ้น เด็กบางคนจะตื่นมาพร้อมกับดวงตาแดงฉาน เลือดไหลซึม และมองไม่เห็นอีกเลย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ